ไฟล์คู่มือซ่อมนะครับ นี่พิเศษสำหรับอาจารย์ คนที่เป็นอาจารย์สถาบันอาชีวศึกษาที่จำเป็นต้องใช้สื่อพวกนี้ในการสอนนักศึกษานะครับ ปกตินะครับ ผมให้ 32 กิกนะครับสำหรับช่างทั่วไปนะครับ 32 กิก แต่ว่าสำหรับอาจารย์นะครับจะเป็น 64 กิก เนื่องจากว่าเนื้อหาจะมีเยอะกว่านะครับ ปกติที่ไอ้เป็นช่างนะครับนะจะไม่มีความรู้ในเรื่องของช่างระดับ 1ระดับ 2นะครับ จะไม่มีไม้ แล้วก็สื่อการสอนสำหรับ instructor คือครูฝึกช่างอะไรก็จะไม่มีไม้นะครับ ตรงนี้จะสำหรับอาจารย์นะครับ ผมก็เพิ่มตรงนี้ไปให้ คือ 32 กิกมันใส่ไม่พอว่าเนอะนะครับ ก็เลยเพิ่มไปให้สำหรับอาจารย์ไว้ใช้ประโยชน์ในการเป็นสื่อการสอนนะครับ คนที่เป็นอาจารย์สถาบันอาชีวศึกษานะครับ ก็ อันนี้ขอมาได้คือให้เป็นสื่อในการสอนมากกว่านะครับ อันนี้ของท่านนี้ของอาจารย์เต๋านะครับ อาจารย์เต๋าเทคนิค ก็อันนี้ผมไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าแฟลชไดรฟ์ค่าขนส่ง ผมให้ฟรีนะครับ ไว้เป็นสื่อในการสอนนะครับ แล้วก็สื่อในการตามสื่อโซเชียลแล้วแต่อาจารย์นะครับ แต่บางอย่างก็ไว้เรียนรู้มากกว่านะครับ สื่อบางอย่างเอามาเผยแพร่เป็นสาธารณะไม่ได้นะครับ เอาก็มาวางไม่ได้ แต่เอามาเรียนรู้แล้วก็เป็นแปลเป็นเนื้อหาในการทำงานของเราได้ มาเรียบเรียงใหม่แบบเราได้นะครับ สื่อบางตัวนะครับ เป็นสื่อที่ไว้เรียนรู้เท่านั้นนะครับ ยังไม่อนุญาตให้เอาสื่อตัวนี้มาลงแบบโซเชียล 100%นะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะครับสำหรับคนที่เป็นช่างผมให้ 32นะครับ ส่วนคนที่เป็นอาจารย์ผมให้ 64โอเคนะครับ คนที่เป็นอาจารย์ก็ติดต่อส่วนตัวกันมาได้ครับ สวัสดีครับ